มันเสียบแล้วบ่หมุนไป พอละพอ เอาเสียบอีกอันหนึ่งเอาไอ้ตัวบางที่เสียบ ตัวบางอ่ะเสียบเข้าไปเอองั้นแค่นั้นเสียบแล้ว เออเอาพอคลายไป เข้าพอ ยกไป พอแค่นั้นแหละพอหมดหน้าที่มันแล้วพอพอเอาออกไป พอวางลง หน้าที่มันมีแค่นี้แหละพอ เดี๋ยวเอาบล็อกยิงเอาแค่นั้นแหละจบ ออกออกเอาง่ามมานู่นง่ามฝั่งนู้นน่ะนี่นี่ง่ามนี่ นี่นี่ เออนั่นแหละนั่นแหละข้างล่างดีปะ เสียบง่ามตัวนั้นน่ะเสียบเข้าไป มาตรงนี้มานี่ เออเสียบมันอ่ะ ไม่เสียบเสียบตัวนี้ไม่ถอดตัวนี้ไม่ถอดถอดตัวใน รับข้างเอองั้นเอาค้อนตีไปค้อนใหญ่ตีเลยทีเดียว จับมันสั้นหน่อย จับค้อนสั้นๆ อืม จับค้อนสั้นๆหน่อย เออ พอพอพอ พอ ตีไม่เป็นเดี๋ยวตีเองเดี๋ยว เอาตีไป เอาออกเลยเอาละ เอาค้อนเคาะเบา เออดึงมาข้างนอก หมุนตัวนี้ออกอันเดียวไอ้ตัวในไม่ต้องไอ้ข้างนอกไม่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเดียว ไม่ไม่หมุนหมุนไอ้ง่ามอ่ะ เออหมุนไปงั้นหมุนไป หมุนไปเลี้ยวขวาหมุนเลย แม่นแล้วเออ จับตรงกลางไว้ด้วยก็ได้แล้วแต่นี่คิมล็อก เออหมุนออกไป เออ เอออย่างนั้นแหละหมุนไปแม่นแล้วจับตรงกลางไว้เลยอืมอืม อ๋อ แล้วตีลงมาบนเลี้ยวตรงเลี้ยวตรงก่อนเดี๋ยวถอดบุตรบน พอบอกเอาค้อนใหญ่มาเนี่ยค้อนเนี่ย นี่ค้อนเล็ก วางเนี่ยบนเนี่ยวางเฉยเดี๋ยวค้อนใหญ่ตี เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ตีเองนะตีไป สองมือเลย ไหนเอามานี่ค้อนมานี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แทงคนตี ตีทีเดียวไม่ต้องตีหลายครั้ง อืมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออหลุดเดี๋ยวนะพอ ดันเนี่ยเอาเชือกมัดอะไรไว้ เชือกมัดไว้ก่อน เส้นเดียวพอนั่นแหละมัดไป ดึงเข้าไปหาไอ้นั่น มัดกระบาลเรือเออเนาะดึงไปไม่ต้องเยอะมากดึงนิดเดียวพอมัดเลย อย่าให้สายมันตึงก็พอละ พอ พอแค่นั้นแหละมัด ไป อย่างนั้นแหละมัดไปช่างมัน ไม่ไม่อย่าอย่าให้โดนที่นั่นเดี๋ยวเราต้องถอดทางนู้นอีกอันหนึ่ง อืมแค่นั้นแหละถอดไป